เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของการลงทุนในตลาดฟิวเจอร์สในทองคำแบบนี้เนี่ยนะครับ ว่าแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกันกับคุณจรณเวชศักดิ์ศรีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสนะครับอยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแทนครับ
ค่ะ มาขอประเมินนะคะ แนวโน้มของการลงทุนในทองคำกันสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งข่าวดีนะคะ แล้วก็มีทั้งข่าวที่อาจจะช่วยสนับสนุนก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้น แต่ก็มีข่าวดีเรื่องของสงครามการค้าที่กำลังคลี่คลายเรามองประเด็นทองคำยังไงบ้างคะช่วงนี้
ประเด็นในส่วนของทองคำนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการปรับตัวลดลงของราคาทองคำนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะฮะปรับตัวลดลงถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหตุผลนะฮะสำคัญเลยนะฮะก็ยังคงเป็นในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะฮะที่ปรับตัวแข็งค่านะฮะเพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอดนะซึ่งก็สอดคล้องนะว่า ทางการเฟดเนี่ยก็ยืนยันนะฮะว่าจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพื่อสกัดเงินเฟ้อนะถึงแม้ว่าผลลัพธ์เนี่ยอาจจะทำให้สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยถดถอยได้
ครับ
นะครับนี่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สองนะที่เราเริ่มสังเกตเห็นมากขึ้นเรื่อยๆก็คือกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับเริ่มเร่งขายทองนะฮะเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วนั้นนะฮะขายทองออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะถึง แปดจุดสี่ ตันเลยทีเดียวนะฮะล่าสุดเนี่ยถืออยู่ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ตันนะฮะเพราะฉะนั้นดูโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะปัจจัยเชิงลบเนี่ยเข้ามากระทบทองคำซะมากกว่าเรื่องของ
ฮะ
inflation นะซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำนะแต่ทองคำบอกว่าฉันกลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าครับผม
อืม
อืมแบบนี้เราแนะนำออกมาเป็นกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
สำหรับทองคำนะฮะช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้กลยุทธ์นะฮะ short เป็นหลักนะฮะก็คือ rebound แล้วก็อยู่ฝั่ง short อาจจำเป็นที่ต้องใช้พวก Gold Future นะฮะที่อยู่ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เข้ามาช่วยนะครับผมโดยนะฮะ
ครับ
แนวต้านสำคัญของเขาเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะฮะกลยุทธ์ก็คือ
อืม
rebound short นะฮะส่วนเป้าหมายทางด้านล่างเนี่ยมองที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะอันนี้คือว่ากันด้วย Gold Spot นะฮะ Gold Online Future แต่ถ้ามองเป็นทอง ไทยนะฮะจะมองอีกแบบหนึ่งกลยุทธ์เนี่ยอาจจะต่างกันนะฮะเพราะว่าปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยส่งอิทธิพลเชิงบวกต่อราคาทองคำในประเทศนะฮะเงินบาทเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอ่อนค่ามาเรื่อยๆตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่ามา
ครับ อืม
ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงจะสังเกตเห็นว่าทองในประเทศเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยร่วงสักเท่าไหร่
อืมใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์จะต่างกันถ้าเป็นทองไทยโกดราคาเป็นไทยบาทนะผมจะแนะนำนะเล่นรอบย่อแล้วก็เข้าซื้อได้นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราอ้างอิงนะฮะตัว
อืม
Gold Future เอ่อที่เป็นหน่วยไทยบาทนะฮะจะมีแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะฮะในขณะที่เป้าหมายทางด้านบนเนี่ยมองที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผม
ครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยล่ะคะในช่วงจังหวะนี้ที่หลายๆคนก็ประเมินสถานการณ์ว่าน่าจะเป็น sideway down เราแนะนำการลงทุนยังไงบ้างคะ
คือณช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะฮะอาการไม่ดี นะฮะการตอบสนองต่อปัจจัยบวกนะฮะ
อืม
ในระหว่างทางที่เรามองว่าเป็นลักษณะ sideway down เนี่ยคือตอบสนองได้ได้เล็กน้อยท่านเองผมยกตัวอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วนะต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการ
ค่ะ
rebound ตัวนะฮะแต่ ไม่สามารถทำให้ดัชนีเซ็ตดัชนีเซ็ตห้าสิบเนี่ยเปลี่ยนแนวโน้มได้นะฮะ
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
บวกกับนะฮะวันนี้เนี่ยมีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของไทยเนี่ยนะฮะออกมาเนี่ยโอ้โห เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สูงสูงกว่าที่ทุกๆคนคาดเอาไว้สูงสุดในรอบ สิบสาม ปี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งเป็นปัจจัยกดดันนะในเชิงลบนะสำหรับเจ้าตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Future นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของกลยุทธ์เนี่ย
อา
เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสอง นะฮะเรา buy at อยู่ฝั่ง short ครับ
อา โอเค
ค่ะ
นะฮะ
ได้ครับ
แนวต้านที่สำคัญเนี่ยนะฮะให้กรอบใหญ่นิดนึงมองไปที่แถวๆบริเวณ เก้าร้อยห้าสิบสาม จุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเป้าหมายทางด้านในกรณีที่หลุด เก้าร้อยสี่สิบ ครับมองไปที่ เก้าร้อยสามสิบ จุดครับ
อ้าวเวลาเราหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณจรงค์มากเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ